มันจะระเบิดไหมเนี่ยไอ้มีเรือตำรวจมาด้านหน้า ตีเลย <laughs> มานี่เลย
We can go.
เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมเนี่ยตอนนี้ก็อยู่ผมก้อง attempt z นะครับผมกับเกม gta V นะครับผมนะฮะและตอนนี้เราก็อยู่ใน mod ของ Ghost Rider นะครับผมเนี่ยแต่ตอนนี้ยังไม่ได้แปลงร่างนะฮะโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปป่วนเมืองโดยใช้ไอ้เจ้า mod Ghost Rider นี้นะครับผมนะฮะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับผมแล้วก็แปลงร่างกันเลยเนี่ย แล้วก็จอดับเหมือนเดิมนี่โคตรเท่เลยอันนี้จะว่าเท่ดีไหม <laughs> ทำไมมันดูแปลกๆมาเนี่ยเอ้ยกางเกงรัดเป้าสตุงเลยใช่ไหมนะครับผมนี่อะไรเนี่ยยูยู ยูอุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ยโดนมัดด้วยเอ้ยเอ้ย อะไรอะไรทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยเฮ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 ้ยเดี๋ยว เฮ้ยมันเป็นอะไรเนี่ยเฮ้ยหยุดได้แล้วหยุดได้แล้วเอ๊ะหยุด เฮ้ยเมื่อกี้นี่มันทำอะไร นี่ยังพ่นไฟได้เหมือนเดิมนะครับ
จงมอดไหม้ไปซะ
ไม่ต้องเลี้ยวหนีเลยเฮ้ยไม่ต้องเลี้ยวหนีนี่ โอ้ยถึงไหมเนี่ยไม่ถึงด้วยอันนี้ไฟบอลนะครับ โคตรโหดเลยมันยังเรียกมอเตอร์ไซค์มาได้เหมือนเดิมปะเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวเราลองเรียกมอเตอร์ไซค์ออกมานะครับผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วล่ะไอ้ mod นี้แล้วมานั่งชิวอะไรกันตรงนี้เฮ้ยคุณลุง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 ทำอะไรอยู่เหรอคุณลุงโอ๊ยโอ๊ยใครยิงคุณลุงใครยิงคุณลุงเฮ้ย อันนี้ฟาดใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยไอ้หมากัดตำรวจ <laughs> มีหมากัดตำรวจด้วยครับผู้ชม ฟาดเออ อันนี้อะไรวะเนี่ยยู ยูแล้วไงต่อ ฮึบ เออนี่เอาโซ่เอาโซ่มัดไว้แล้วก็กระชาก <laughs> ยู ยูคลิกขวาอ่า นะครับผมคลิกขวาแล้วมันจะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวฟาดได้ไหมปาได้ไหมปาได้ไหม อะไรเนี่ยมันทำท่าอะไรของมัน <laughs> พ่นไฟ พ่นไฟ โอเคนะครับผมนี่มอเตอร์ไซค์คู่ใจเรามาแล้วแต่ไม่รู้ว่ามันกดปุ่มไหนนะผมจำไม่ได้ครับคุณผู้ชม <laughs> จริงๆผมก็เคยเล่นมอดนี้ไปแล้วแหละแต่ว่ามันจำไม่ได้จริงๆนี่ <laughs> นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไง <laughs> พ่นไฟเฮ้ยยกล้อนะ ไปแล้วเว้ยโอ้โหเดี๋ยวรู้สึกว่าขี่ผ่านโอ้โห หลบไปหลบไปหลบไปเฮ้ยรู้สึกว่ามันจะขี่ไต่ตึกได้ใช่ไหมโอเคครับเดี๋ยวเราลองไปไต่ตึกได้ไหมอ่าเอ้ยเจอตึกแล้วเจอตึกแล้วตึกนี้แหละตึกนี้แหละเออเออเดี๋ยวทำไมมันไม่ไต่อ่ะมันไต่ยังไงวะโอ้ ไปแล้วเว้ยโอ้โหโคตรเท่เลยเฮ้ยเฮ้ยเออต้องยกล้อหน่อยยกล้อหน่อยยกล้อหน่อยเฮ้ย ปื้อยิงปืนได้ด้วยเฮ้ยไฟบอลไฟบอล <laughs> ยกล้อยกล้อเออโอ้โหระเบิดมาแล้วมาแล้วตำรวจนี่แหละนี่แหละนี่แหละเป็นไงไม่ขนามือพี่หรอกโอเคครับตายตายตายไว้ตายตายเฮ้ยไปทางปกติเขาไม่ไปกันหรอกสมัยนี้แหละ นี่แหละนี่แหละอันนี้อะไรวะเนี่ยเรามาถึงที่ไหนแล้ววะเนี่ยที่นี่คือที่ใดรู้สึกว่าเวลาเนี่ยมันขึ้นยานพาหนะอะไรเนี่ยมันจะมีไฟลุกใช่ไหมเดี๋ยวเจอละเจอละเจอพาหนะใหม่ของเราละหลีกไปทุกคนเล็กเล็กเล็ก <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวรถพังเดี๋ยวรถคันนั้นระเบิดครับเราต้องจอดไกลๆหน่อยไอ้น้องหยุดก่อนขอยืมรถก่อนไอ้พี่ชายไอ้เป็นใครวะเฮ้ยมาบังหน้ารถทำไมเนี่ยเดี๋ยวมาชนไส้แตกเลยถอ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 ยไปไหนมาเนี่ย I am Ghost Rider <laughs> ล้อล้อเป็นไฟไอ้เล็กเล็กเล็กยิงปืนได้ไหมยิงปืนได้ไหมอ้าพ่นไฟได้ <laughs> ยิงปืนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอเป้าหมายแล้วต้องไถ นี่นี่แน่เฮ้ยโดนไหมไม่โดนเอ๊ะนี่แน่เฮ้ยทำไมมันไม่โดนอ่ะเอาใกล้ๆเอาใกล้ๆโอ้ <laughs> รถไถระเบิดโอเคเฮ้ยมีรถตำรวจมาผู้ชมเฮ้ยตอนนี้เราเราได้เลิกเลิกหลีกไปอย่ามายุ่งเฮ้ย ลองขึ้นเจ็ตสกีครับเจ็ตสกีนี้มันจะมีไฟลุกออกมาหรือเปล่าโอเคครับโอ้ยไฟดับ <laughs> นี่น้ำไฟดับปะเนี่ยอ่านี่เจ็ตสกีติดไฟไหมต้องรอดูครับนอนเอา <laughs> เจ็ตสกีไม่ติดไฟเฮ้ยนึกว่าขึ้นอะไรมันก็จะติดไฟแต่เจ็ตสกีนี้รู้สึกว่ามันจะไม่ติดไฟนะครับคุณผู้ชมโอเคไม่เท่เลยไม่เท่แล้วก็ขึ้นฝั่งครับกับมอเตอร์ไซค์คู่ใจเราดีกว่านะครับนี่ควันลุกมาแต่ไกลเลยเฮ้ยอืมอืม หลีกไปพี่สาวเดี๋ยวเจอมอเตอร์ไซค์ปีศาจ มอเตอร์ไซค์ปีศาจ เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะไรวะ <laughs> อะไรอะไรนี่เผาเลยเนี่ยเฮ้ยไปแล้วไปไปแล้วไปแล้วเล็ก <laughs> ยกล้ออ๋อเห็นเขาบอกว่ามันขี่บนน้ำได้ใช่ไหมลงน้ำไปเลยโอ้โห โอ้โห ไม่จำเป็นต้องขี่เจ็ตสกีนี่มีมอเตอร์ไซค์ขี่ลงน้ำนี่สบายดำน้ำได้ปะเนี่ยอ๋อ ป้า มือ <laughs> เฮ้ยตรงนี้มันมีเรืออีกแบบหนึ่งนะครับเดี๋ยวลองขึ้นเรือแบบนี้ดูเผื่อมันจะติดไฟนะอย่าเพิ่งแย่งเดี๋ยวเรือระเบิดไฟลุกไหมไฟลุกไหม ไฟไม่ลุกเหมือนเดิมโอ้โหแต่ยิงปืนได้เฮ้ยโอ้โคตรเท่เลยเดี๋ยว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 เออมามามาไหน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 ฮอไหนฮอโอเคเดี๋ยวหลบก่อนนะครับหลบก่อนเรือมันจะระเบิดไปเนี่ยไอ้มีเรือตำรวจมาด้านหน้า นี่นะ <laughs> มานี่เลยเฮ้ยอ้อเป็นไงเป็นไงเจตสกีด้านหน้าครับเล็งเป้าล็อกเป้าล็อกเป้าเตรียมพร้อมเล็งแล้วก็ยิง <laughs> กระเด็นคนกระเด็นเลยเฮ้ยมีอีกลำหนึ่งมีอีกลำหนึ่งครับด้านหน้าไหนไปไหนไปไหนน้องอันนี้ไปไหน <laughs> เจอพี่แล้วไม่รอดแน่นอนเอ้ยมันจะขึ้นฝั่งครับมันจะขึ้นฝั่งไม่ขึ้นไม่ขึ้นหลบมานี่เลยหลบมานี่เลยอ่า ไม่รอดแน่แกได้ไม่รอดบอกเลยว่าไม่รอด <laughs> เอาละครับตอนนี้โอ๊ยมันเร็วกว่าหรือเปล่าวะเนี่ยรู้สึกว่าจะไล่มันไม่ทันเลยนะคุณผู้ชมไปทันแล้วทันแล้ว โอ้ คนลอยโอเคเดี๋ยวเราจะลองเรียกมังกรออกมานะครับผมเนี่ยว่ามันจะขี่แล้วมันจะลุกเป็นไฟหรือเปล่าอ่าตอนนี้เรียกมังกรออกมาแล้ว <laughs> นี่ไงมาแล้วนะครับผมนะครับเดี๋ยวเราจะลองขึ้นในมังกรตัวนี้นะครับแล้วก็ลองดูว่าไฟมันจะลุกหรือเปล่านะโอเครับปะป๋าด่วน รับปะป๋า <laughs> เฮ้ยเฮ้ยรับดีๆก็ได้ว้าเดี๋ยวนี้มันไม่ลุกเป็นไฟอ่ะคุณผู้ชม <laughs> มันได้แค่นี้อ๋อแต่ว่ามังกรเราได้พ่นไฟได้เนี่ยครับผมเล็กเล็กไว้เล็กเล็กเฮ้ย เออเออเออเป็นไงโกสไรเดอร์บวกกับมังกรในนรก <laughs> ไปไปไหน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 ฮอนี่นี่แน่ชนชนชนไปดิ อืมไปไหน <laughs> รู้สึกว่ามันจะฟาดกลางอากาศเลยนะเฮ้ยตรงนี้มีรถถังครับ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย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 มังกร มังกรฆ่าเฮ้ย มังกรตาย <laughs> มังกรตายจักรยานไอ้น้องโอ้ เฮ้ยรีบไปไหนยืมจักรยานแป๊บโอ้โหมันปั่นซะ โคตรเร็วเลยทันไหมเนี่ยเดี๋ยวขึ้นรถคันนี้ก่อนแล้วกันไปนู่นแล้วทันไหมเนี่ยเฮ้ยจักรยาน <laughs> ยังอยู่รอดไหมนะ นายจักรยานคืนละหวังว่ามันคงจะไม่เอาจักรยานนะ จักรยานลุกเป็นไฟเว้ย <laughs> อืมจักรยานโกสไรเดอร์สวัสดีครับ <laughs> เดี๋ยวไปหาพวกพี่กล้ามก่อนยังสบายดีกันไหมเนี่ยมาทุกคลิป <laughs> มันทิ้งที่ยกน้ำหนักแล้วมันวิ่งเลยครับคุณผู้ชมเฮ้ยเดี๋ยวไอตัวนี้ก็วิ่งเหมือนกันเอ้ยพี่ชายพี่ชายครับ <laughs> ผมมาอยากเป็นมิตรคุยกับผมมั่งก็ดีนะผมเหงาเฮ้ยนี่พ่นไฟได้ด้วย ไอ้ไอ้ไอ้เราเจอเพื่อนเราแล้วพี่ไปปั่นจักรยานด้วยกันเปล่าพอดีผมปั่นคนเดียวแต่มันเหงาอ่ะลุงเฮ้ยลุงลุงแกจอดเลยเว้ยไปปั่นจักรยานด้วยกันลุงอุ้ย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 ตำรวจยิงอะลุงเฮ้ยเฮ้ยตำรวจปะโถเอ้ยผมอุตส่าห์จะมาหาเพื่อนนี่ไปปั่นจักรยานด้วยเนี่ยทำไมทำไมต้องมายิงเพื่อนผมด้วยเฮ้ยอืมถอยก่อนถอยก่อนนะครับถอยก่อนแหม <laughs> เออเอา มนุษย์นี่ <laughs> ทำไมไม่แข่งแล้วอ่ะวิ่งโคตรเร็วเลยเอาไฟบอลไป <laughs> แม่บรรยากาศที่มันสงบสุขจริงๆเลยเฮ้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 ยอะไรอะไรไอ้แว่นเฮ้ยไอ้แว่นอะไรนี่แน่ <laughs> เมื่อกี้นี่ว่าจะกดต่อยไม่ได้ตั้งใจเฮ้ยหลีกทางหลีกทางเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีเสียงปืนแถวนี้ครับคุณผู้ชมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรู้สึกว่าตอนนี้ตำรวจกำลังยิงกันกับโจรหรือเปล่าโอเคแถวนี้อาชญากรรมบ่อยนี่ไงครับตอนนี้ตำรวจกำลังสู้กับโจรนะครับผมโอเคโจรตายเฮ้ยโจรยังไม่ตายโจรยังไม่ตายเราต้องช่วยตำรวจจับโจรอ้าว มันยังไม่ตายอีกคุณตำรวจมันยังไม่ตายโจรมันยังไม่ตายคุณตำรวจนี่โจรมันยังอยู่นี่อยู่เลยเฮ้ยโอ้มันยิงจับ <laughs> เดี๋ยวนะ โจรบอกเอ้ยกูไม่ได้ตายเพราะตำรวจกูตายเพราะใครก็ไม่รู้มาเหยียบกู เดี๋ยวเดี๋ยว อีป้านี่มันเป็นอะไรเนี่ย <laughs> มันเดินชนอะไรเนี่ยป้าเฮ้ยนั่นมันถังขยะแม่แป้แกต้องไปเดินชนถังขยะด้วยอ่ะเดี๋ยวต้องเอาถังถังขยะออกเนี่ย ป้าขอโทษ <laughs> ว่าจะเอาถังขยะออกให้เฉยๆเฮ้ยอ่ะโอเคครับผมนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ที่นี้ก่อนแล้วกันนะกลับมาเล่นอีกทีนี้ก็ยังสนุกเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับไอ้เจ้า mod Ghost Rider ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับผมนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้า